ซาลาเปาไส้หมูแดงเป็นติ๋มซำหรืออาหารกินเล่นอีกอย่างหนึ่งของคนจีนที่ขึ้นชื่อและนิยมกินกันมาก ขั้นแรกมาทำไส้หมูแดงกันก่อน โดยนำหมูสามชั้นหั่นเต๋าลงผัดกับสามเกลอและหอมหัวใหญ่จนหอม แล้วจึงนำหมูสันนอกหั่นเต๋าลงผัด เติมเครื่องปรุงต่างๆ ชิมตามชอบเพิ่มสีส้มแดงเล็กน้อย สุดท้ายเติมแป้งข้าวโพด แล้วผัดต่อจนส่วนผสมแห้ง สามารถปั้นเป็นก้อนๆได้ นำพักไว้ในตู้เย็นในช่องธรรมดา ในการทำแป้งซาลาเปาจะใช้ยีสต์น้ำอุ่นและแป้งหนึ่งร้อยกรัมผสมกัน หลังจากนั้นก็พักไว้ห้านาที เติมแป้งสี่ร้อยกรัม ผงฟู น้ำตาลทราย นวดพอเข้ากัน แล้วจึงเติมเนยขาว นวดส่วนผสมต่อจนส่วนผสมเนียน โดยจะใช้มือนวดหรือใช้เครื่องนวดก็ได้เช่นกัน แบ่งแป้งออกเป็นก้อนๆ ก้อนละ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม ในสูตรนี้จะได้ประมาณ ยี่สิบ ลูก คลึงแป้งเป็นลูกกลมๆ หลังจากนั้นก็นำแป้งแต่ละก้อนมานวดเป็นแผ่น นำไส้หมูแดงที่ปั้นเป็นก้อนๆแล้วมาใส่ ห่อและจีบให้สวยงาม วางบนกระดาษพักไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วจึงนำซาลาเปาลงนึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟกลางค่อนข้างแรง สิบห้า นาที จึงยกขึ้น ซาลาเปาเนื้อนิ่มๆ หมูแดงไส้ฉ่ำๆ หอมหวาน ก็รับประทานได้แล้ว